1>, 1 2ึเอาสนุกสนุกนะนักเรียนอย่าไปเครียดครูเต้นยังไงกเย็ต้นตามมาเด้อหนึ่งครับบล็อกหนึ่งวีบล็อกสองบล็อกสเต็ปบล็อกสามสวีวีสเต็ปเก็บไ้เอลเก็บไปทรีเคมัมโบเชเชชาวีสเต็ป เก็บไว้เอลต้องเรียนฟังครูครับเก็บไว้ทริกเกอร์พัทสามที่มัมปุชเชียบล็อกสองบล็อกเต็บคิกบอลชิงมัมบูรชช็ Rock Rock รอกสกิปมาร์คเลคเกอร์อัพทูทัดเลยเชิงขาจากปุนีมัรกลับมาบล็อกเต็บคิกบอลชิงมัมบูร็อกแบ็กสกิปมาร์คเลคเกอร์เตอร์ทัดทัดถอย เชี้งขาเดาี๋ยวกนี่บล็อ3ก3ครับเซเว่ชึ๊กชึ๊กครอสเชชาาั่มาร์สมาร์สมังโปทีเวเก็บปากมังโปสน,นะนุกนะบล็อกนี้เวลารวมเซเว่ครอสยกเชาชา่ามาร์สทีเวเก็บปากมังโปหนึ่งวีเซฟพี่แฉลใส่มือด้วยครับพี่แฉล พี่แถวใส่มือมามโบชเชเชียวีเอ็ก็บวาต่อไปนี้เป็นช่วงที่นักเรียนจะต้องฟังท่าที่ครูบอกนักเรียนก็ทำตามนะครับร็อกสเตปคลิกควอนทิงมัมบูร็อกแบ็กสกิปร็อกสกิปมาร์ทเล็กเธอเธอร์ทูทัตขวาตีเข้าสองทีเบกนิดนึงซ้ายบล็อกสเ็ป โทษทีมัมโบ้ร็อกสกิปเล็กเธอทดัดขวาสซเวโอเวอร์ยกข่าและชาชาลอยมาร์สทีเวเก็ฟมามัมโบ้สายสซเวยกโอเวอร์ยกขึ้นชาชาถอยเลยชาชามาร์สมาร์สขวาทีเวเก็ฟมามัมโบ้ บ๊อกหน่เสร็จสท,ทีเก็บเรเคอมัมบโบชัยๆฉชาหน้าหลัง V 2ทีเก็บนักเรียนฟังครูยอย่างเดียวครับทีวีนี้เล็กเคอร์าทีนะมัมบโบชเฉชาบ 1, ็กเส็จคลิกบอลเคกมัมบโบล็กสกิปสกิป ตรงนี้ใจเย็นๆเล็กเคอทัดเลยทัดสายตีใจเย็นๆนะครับตรงนี้นะับบีดดึงตัวเองไว้คลิกบอลเชบคลิกเล็กเคอดึงตัวเองไว้ทัดเลยดึงตัวเองสติตัวเองที่เขาสเวเเวยกครับเชช่ามาร์ทยกเชชามาร์ททีเวที่นี้หมุนหมุนเร็บไว้มัมโบหมุนกลับมาสรงสเว ยกเขา่ายกเซชามาร์ททีเวหมุนกลับขึ้นมาเก็บไว,ว,นะว,ว้มัมโบหมุนซรงวีวีเก็บไวเอลแน่ฮิกเรบไวทริกเกอร์มัมโบเซชาที่แฉวใส่มือวีเซบเรดไวเอลเรดไวทริกเกอร์มีแรงใส่มามัมโบเซชา องบล็อกเซฟคิกบอลชิงมัมบ็อกตะสกิปเดินเล็กเคอ e ใจเย็นเย็นพัดตีซ้ายพี่อ้อยใจเย็นบล็อกเซฟคิกบอลชิงมัมโบ่ล็อกสกิปมารเล็กเคอพัดเลยขวาตีเขาเซเวยกเขายกแล้วชัยชายกชัยชามาตรงนี้หมุนทีเว หมุนทรงเก็บมามัมโบหมุนทรงตัวเองมาสาวเวซ้ายนารักนารักนารักทีเวหมุนเก็บมามัมโบหนึ่งวีเอ็กเป็นวีเอ็กได้นะทรีเกอร์ทรีครับมัมโบเชชาสุดท้ายวี v. เดี๋ยวผาบล็อกนะเก็บไป 3K มัมปูชัชชาบล็อกสอบล็อกเ็บคิปก่อเคอกครับมัมปูร็อกไดครับสกิปนิดเดียวมารเลคทัดถอยจับปูนี่มุน2ตัวเองบล็อกเจ็บจเลค10ทัด สิบจากพวกนี้นักเรียนเอาเอาเอาท่าของตัวเองนะครับเซเวเดี๋ยวครูจะมุดตะพื้นตะพื้นแล้วนี่ยทีเวเกรปมัมโบ่เซเว่ครอสแชชามาชมาร์ทฟรีเวเกรปมัมโบตัวใครต้องมัดหัวตะพื้นตะพื้นอุ้ยเกรปไว รดบอยทรีเคอุป hmm. มัติชิชิช่างวีเอ็กเอยอลเรดบอยทรีเคสายรอกเซ็ตกิฟต์บอลเชครับมัมบูร็อกกิฟมารเลคเกอร์ทูทัตเชงดาบูนี่รอกเซ็ตสาย ล็อ,ลอกตะกี้ซ้าปะเล็กเธอทูทัดถอยขวาจับปูลนี่สามครับสเวยกเขายกชายชามาหมุนกลับทีเวหมุนกลับเก็บมาบัมโบูถอยกลับมาส่งสเวดจับปบุ๊บคอสยกเชาชาหมุนกลับมาทีเวกลับมาเก็บมา,บ,มามบัมโบ Ah, Bot